วันนี้เราอยู่กับบรรยากาศงานแบบว่า Euro Meet นะครับ ตื่นเต้นมากเลยก็คือว่าเป็นครั้งแรกที่ Infinite Media จัดงานนี้ขึ้นมาที่ลานโหลดดิ้งที่เมืองทองธานีในช่วง Auto Salon สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปกติอะช่องเราก็จะมีพวกพวกอีเวนต์นะครับ ก็คือเป็นพวก Good Old Day นะครับ ที่รวมรถซิ่งยุคพาเลทก็คือว่าเราจัดงานรวมรถพวกแบบยูโรขึ้นมาปกติอะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเวลามีงานรถของฝั่งพวกยุโรปเนี่ยจะมีแค่แบบว่า Bimmer Meet มีงานเออ Dutch Treffen เบนซ์หรือว่าพวกรถพวกแบบยุโรปคลาสสิกเนี่ยมันก็ยังไม่เคยจัดงานขึ้นมาเป็นรูปธรรม ส่วนมากอะไรที่เราเห็นแบบนี้ก็มักจะไปรวมอยู่ในงาน classic car บอกว่า revival หรือว่างานของพวกแบบบ้านบางกอก แต่อันนี้ก็คือเท่าที่เห็นเนี่ยก็มีรถพวก gen ใหม่ๆ ที่เข้ามาสนใจขับรถยุโรปกันเยอะขึ้นหมายถึงว่าไม่ได้เป็นรถที่แบบว่ามีพวกแบบมูลค่าสูงหรือแบบราคาแพง แต่ว่าขอให้มันทุกคนก็ทำรถแบบค่อนข้างมีสไตล์ของตัวเองเนาะมาร่วมงานกันมันไม่มีเวทีให้ขึ้นเนี่ยเราก็เลยคิดที่จะจัดงานแบบว่า Euro Meet ขึ้นมาครับในครั้งนี้
เราวันนี้เขาเหมือนเขาบอกว่าแจกล้อชุดหนึ่งเนี่ยเหรอแจกแจกล้อชุดหนึ่งแจกล้อรถผมโทษตรงนะพวกมึงคือใครกันเนี่ย
หมายเลขสิบเจ็ดนะฮะ ตรงนี้ครับทีมงานก็ได้ประชุมว่านะครับกติกานะครับ ออกยังไงนะ โอได้ออกอ่ะออก อ่ะ เป่ายิงจุบ เฮ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมามาอ่ะเป่ายิงจุบ โอ้ย ต้องขอบคุณฟอร์มด้วยนะครับผมโอ้โหเป็นผู้สนับสนุน วันนี้นะฮะก็ยินดีกับน้องแต่
จบลงแล้วนะครับกับงาน Euro Meet นะครับในงาน Bangkok Auto Salon นะครับก็จัดการบริหารของโฆษณาหน่อยโดย Infinite Media เช่นเดิมผมก็ชอบมาก ๆ เลยที่มีงานรถแบบนี้ที่ทุกคนก็แวะเวียนก็ให้เกียรติแวะเวียนมาหาเรานะครับ หวังว่าจะได้จัดงานนี้อีกในเร็ว ๆ นี้ครับ พบกันคราวหน้าครับสัญญาว่าจะทำอีกแน่นอน